สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ clash pp90 นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา สอน จะว่าสอนหรือว่าแจกดี เออช่างมันเถอะ วันนี้นะครับผมก็จะมา สอนนะฮะ สอนทำเพลงวิทยุ แดน GTA SA นะฮะเวลาขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีลง ท้ายคลิปนะฮะ แต่ตัวนี้มาดูกันก่อนนะครับว่าจะเป็นเพลงวิทยุแบบไหนนะ <coughs> แต่เราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าจะเป็นเพลงวิทยุแดน มันๆนะฮะจะเป็นเพลงวิทยุแดนมันๆนะครับ ก่อนอื่นนะฮะผมต้องตัดคลิปตอนที่ผมขึ้นรถบัสก่อนนะฮะ ไปไปเลยกันไปกันเลยครับ
Sexual realignment used to require expensive surgery, months of hormone treatments, years of therapy, and you still ended up looking like a drag queen. Now you can let the woman inside come out in the privacy and comfort of your own home, and it's as fast as this. Slice.
See? Now I'm a woman, thanks to Rapidite. This do-it-yourself.
Come on, man, move!
I went to Liberty City once. Didn't get much loving. In
โอเคนะครับ เป็นไงนะครับ เสียงเพลงวิทยุแดนเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้ก็คือเพลงวิทยุแดนที่ผมจะมาสอนลงในวันนี้นะครับ ตามคำขอใน เพจนะฮะ ใน Facebook นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นต้องยืดเส้นยืดสายก่อนนะฮะ โอเคครับ จากนั้นเราก็จะไปดูวิธีการ ลงกันเลยนะฮะ แต่ไปดูวิธีการลงกันเลยนะฮะ ให้คุณไปดาวน์โหลดลิงก์ก่อนนะฮะ จะเป็นลิงก์ของเมกานะฮะ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ผมก็ได้มาอยู่ในหน้าของ อี เอ็กซ์ File Explorer แล้วนะครับ ทุกคนอาจมีแล้วนะครับ จะเป็นโปรแกรมแตกไฟล์นะฮะ โอเคครับ ให้กดไปที่ เอส ดี card ศูนย์เลยครับ จากนั้น ให้คุณเลื่อนลงมานะฮะ เลื่อนลงมานะครับ ให้หาแฟ้มเมกาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นไฟล์เมกาตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เมกาดาวน์โหลดนะฮะ เห็นไหมครับ จะเป็น จะเป็นเพลงวิทยุตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นเพลง จะเป็นเพลงวิทยุแดนตัวนี้นะครับ จากนั้น กดเพิ่มเติม จากนั้นให้คุณกดแตกไฟล์นะฮะ แตกไฟล์ไปที่นะฮะ จากนั้น กดตกลงเลยนะครับ รอไปก่อนนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ พอคุณแตกไฟล์เสร็จแล้วมันก็จะได้แฟ้มตัวนี้นะครับ ให้คุณกด ให้คุณกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดเข้าไป จากนั้นเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อนะฮะ จาก A ใหญ่ให้ จาก A ใหญ่ให้กลายเป็น A เล็กนะครับ นี่นะครับ มันก็จะได้แล้วนะครับ นี่นะครับ มันมันมันจะเป็น มันจะเป็นแฟ้มแบบซ้อนกันนะครับ แบบนี้นะครับ เรากดตัดไปเลยครับ ตัด ไปที่ Android Data แล้วก็ com dot rockstar แล้วก็ไฟล์ จากนั้นให้คุณกดวางไปเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปที่ ที เอ็กซ์ ดี บี นะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ให้กดวางไปเลยนะฮะ วางไปเลยนะครับ จากนั้นพอคุณวางเสร็จแล้วมันก็จะได้แฟ้มแบบนี้นะครับ จะได้แฟ้มแบบนี้ แสดงว่าคุณได้ทำการ คุณได้ทำการแบบได้เพลงแดนแบบเพลงแดนวิทยุของ จี ที เอ แซนนะครับ โอเคครับ เราจะไปลองดูกันเลยนะครับ เราจะไปที่หน้า จี ที เอ กันเลยนะครับ โอเคครับ เราจะไปดู เราจะดูวิธี วิธีแบบถ้าขึ้นรถแล้วมันเป็นเพลงอื่นนะครับ ไม่ใช่เพลงแดนนะครับ ให้คุณเลื่อนลง เลื่อนนะครับ เลื่อน เลื่อนแบบนี้นะครับ เลื่อนแล้วก็ให้กดเข้าไปที่ตั้งค่า แล้วก็เลื่อนมาอีกด้านหนึ่งนะฮะ เลื่อนมา แล้วก็จะเห็นอันนี้นะครับ จะเห็นอันนี้นะครับ จะเห็นอันนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ เพลงแดนมันจะเป็นอันนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นอันนี้นะครับ อันพวกนี้ พวกนี้ไม่ ไม่เกี่ยวนะฮะ จะเป็นอันนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับเพลงแดนนะฮะ สำหรับ สำหรับเพลงแดนจะเป็นอันนี้เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ จะเป็น จะเป็นอันนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ถามไม่ได้นะฮะ มาแชทหรือแชร์ใต้คลิป แชทใต้คลิปอะไรก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ